นะครับก็ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่การบรรยากาศนะครับของการประกวดในค่ำคืนนี้เลยนะครับสำหรับการประกวดในค่ำคืนนี้นะครับเราจะมีทั้งหกทีมการแสดงนะครับซึ่งรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเนี่ยจะได้รับเงินสดจำนวน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบา ทโอ้เลิศนะ
โอ้โห เยอะมากดีดี
ถามว่า หารกันลงตัวไหมไม่รู้แต่ว่าให้หมื่นหนึ่ง
ให้หมื่นหนึ่งนะครับถือเป็นสิริมงคลกับทีมมากนะครับ
ใช่ค่ะของปีใหม่
รางวัลรองชนะเลิศนะครับได้ แปดพัน บาท
ค่ะแล้วก็
นะครับ รางวัลชมเชย
เป็นชมเชยอีกสี่รางวัลนะคะ
นะครับรางวัลละ สามพัน บาทนะครับและคืนนี้เราก็มีการประกวดการแต่งกายยอดเยี่ยมด้วยนะครับเรามีรางวัลเยอะแยะมากเลย
ใช่ค่ะ และ
ยอดแย่
ยอดแย่ นะคะว่าแต่งมาอย่างนี้ไม่ต้องแต่งมาดีกว่าค่ะ
คือไม่เข้าธีมอ่ะ
โอ้
นะครับธีมบอกแล้วว่าธีมว่าอะไรลูกทุ่งจัดเต็ม
กลับบ้านเปลี่ยนไหม ลูกทุ่งจัดเต็ม PIM ไฉไลจะมาแต่งเป็นนางพงนางฟ้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องนะคะ
พี เอ็มไฉไล เออก็มีนะมีก็แบบปิดหน้าปิดตากันมาอะไรอย่างนี้ก็มีนะแต่ก็ยังไม่บอกว่าคณะอะไรนะครับแต่ก็รู้แล้วว่าคณะน้องใหม่เออ
มีไหม เออ อ่านะคะ เออเอา
อุ้ย นะครับ
รู้แล้ว
รู้แล้วเลยทีเดียวนะครับอ่ะนะครับสำหรับกติกาในค่ำคืนนี้นะครับเราจะตัดสินจากการ
ดอกไม้ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่า
มอบดอกไม้นะครับหน้าด้านหน้านะครับซึ่งเราจะมอบให้กับกองทุน พี เอ็ม Smart นะครับ
พี เอ็ม Smart
พี เอ็ม Smart นะครับ
ตอนนี้ก็สามารถซื้อดอกไม้ไว้ก่อนได้เลยนะคะคือไปกว้านซื้อไว้ก่อนแต่ยังไม่ให้มอบนะให้มอบเมื่อกลุ่มหรือทีมของท่านๆนะคะเต้นเสร็จเท่านั้นอย่าให้อาหารนักแสดงเวลาที่นักแสดงกำลังเต้นอยู่นะคะค่อยให้ตอนสุดท้ายค่อยเต้นค่อยให้
ครับสำหรับการแสดงนั้นนะครับจะดีหรือไม่ดีนะครับเรามี commentator ครับสำหรับ
ใช่
commentator สำหรับคืนนี้เราได้รับเกียรติจากทั้งสามท่านนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านแรกนะครับท่านที่เป็นกรรมเป็นกรรมการที่มีศักยภาพมากนะครับท่านเตะปี๊บได้ใกล้ที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ ใกล้
นะครับเตะปี๊บได้แค่แค่นี้นะครับลีลาท่านเด็ดมากแบบว่าซ้อมมาสุดชีวิตเลยนะครับทุกหลายคนก็รู้แล้วนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์พิชิตฤทธิ์จรูญครับคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ครับ
เด็ก ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
อาจารย์อยู่ตรงไหนครับ
อาจารย์อยู่ไหนคะอาจารย์ขึ้นมา
อาจารย์ครับอาจารย์เวทีอาจารย์อยู่ทางนู้นครับ
อาจารย์ไปตรงโน้นค่ะอันนี้ของหนู
ไม่ได้อาจารย์ต้องมีลีลาอาจารย์ครับเดี๋ยวผมจะพาอาจารย์เดินไปทางนู้นครับ
เอาทางนี้ก่อน เหมือนพ่อกำนันนะ
เออนะครับ เก๋ๆอาคุยนิดนึงนะครับ
เอาคุยนิดนึง
เพราะว่าอาจารย์เดี๋ยวอยากรู้จริงๆเลยอาจารย์จบศึกษาศาสตร์อาจารย์สอนทางศึกษาศาสตร์เนี่ยจบจากจบเนี่ยทางวิจัยเนี่ยอาจารย์มีความรู้ทางลูกทุ่งยังไงครับ
ค่ะ
ที่จริงตอนเกิดมาก็เกิดมาพร้อมกับลูกทุ่งเลย
อ๋อ
เพราะตอนเกิดนั้นเกิดอยู่ในทุ่งเลยนะ
อ๋อ
เพราะว่าแม่คลอดตอนที่ลงนาพอดี
อ๋อ ค่ะ
ฟังมาตลอด
ฟังมาตลอดก็เลย
แต่ว่า ร้องไม่ได้สักเพลง
ร้องไม่แต่แต่ถือว่าเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการลูกทุ่งอะนะคะ
เอ่ออาจารย์เป็นผู้คำบอกในวงการลูกทุ่งนะครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์พิชิตด้วยครับขอเรียนเชิญอาจารย์ข้างหน้าเลย
ค่ะ ค่ะ commentator ท่านแรกของเราในคืนนี้นะคะ โอเคเชิญท่านที่สองเลยดีกว่าเป็นอาจารย์ฝีปากกล้าอืมที่จะจะมาแซ่บคอมเมนต์ให้เด็ดดวงของเราในวันนี้นะคะเชิญอาจารย์จิรารัตน์จันทวัชรากรค่ะจากคณะบริหารธุรกิจค่ะ
กราบครับกราบ
แซ่บเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
เรียนเชิญครับ คุณแม่ครับเชิญครับ
แซ่บเหลือเกิน
โอ้งดงามมากสำหรับชุดในค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะก็กล่าวว่าเสร็จก็นอนได้เลยค่ะ
<laughs> ถอดหมวกด้วยนะคะถอดหมวกด้วย
ได้เลยค่ะนะคะ
ในความเข้าบอร์ดในวงการลูกทุ่งนี่เกี่ยวข้องอย่างไรคะอาจารย์
ต้องบอกเลยว่าเกิดมาก็ไม่ใช่เด็กกรุงเทพนะคะเกิดมาก็เจออะไรนะ
ค่ะ เถียงนา
อ่าสมัยนั้นเนี่ยอะไรนะบ้านน้อยสีฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
อ่าบ้านน้อยสีฟ้านี่ดังมากเลยนะคะ นะสุดท้าย
<laughs> หนูก็ไม่รู้จัก
รู้จักใช่ไหมคะรู้จักใช่ไหมคะ
ไม่มีใครยกมือค่ะค่ะ
อ่าถ้ารู้จักนี่เกิดวัยเดียวกันนะคะนะคะ
ไม่มีใครกล้ารู้จักอาจารย์เลยค่ะตอนนี้
อ่า ไม่กล้าเลยใช่ไหม
ไม่กล้าค่ะไม่มีใคร
บอกถึงวัยใช่ไหมถ้างั้นขอตัวไปดีกว่านะคะถ้ารู้วัยนะคะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เจอกันแซ่บๆค่ะค่ะ
ครับเรียนเชิญครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
เชิญอาจารย์ที่ ที่แท่นพิธีเลยนะคะ
อาจารย์เชิญที่ประจำที่เลยนะครับและท่านที่สามนะครับเป็นอาจารย์ฝีปากร้ายนะครับเออ
ค่ะ ที่สุดละ
ละที่สุดละกลัวที่สุดเลยว่าจะกัดกรรมการ
จริง
และจะกัดพิธีกรนะครับขอเรียนเชิญเรียนเชิญอาจารย์ธนาเทพพงษ์ทองอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์ครับ
จริง ค่ะ
เพลงเปิดตัวเธอก็เลิศละเออ
มันกว่าเราอะอะ
ครับ
อะเกี่ยวอาจารย์เกี่ยวข้องไงกับลูกทุ่งโอเคพอค่ะจบเดี๋ยวกลัวโดนจิก
ยัง ยังนะครับคือจริงๆเป็นคนเรียบร้อยอะครับก็
หรอ
<laughs> จริงๆก็คิดว่าเบาที่สุดในทั้งสามท่าน
ค่ะ ใช่หนูเออโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยดูกันว่าจะจะเบาถึงใช่ค่ะ
ต้องลองดูนะครับแต่ว่าใครที่แบบมาไม่เต็มธีมนี้เราก็ไม่ยอม
ใช่ตอนเพราะตอนนี้เขาก็ยังดูอยู่ว่าใครแบบเออเก๋เก๋ไม่เก๋แล้วค่อยดูการแสดงว่าจะเข้าธีมหรือไม่กับธีมในวันนี้นะคะ
รางวัลใหญ่มากใช่ไหมครับ
ที่สุดหนึ่งหมื่นนะคะ
แล้วคอมเมนต์แบบพิธีกรชายได้ไหม
มา อ๋อถ้ากันได้ค่ะพี่กรณ์หญิงไม่เกี่ยวนะคะ
อ่าเต็มที่เลยเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะขอเชิญอาจารย์ที่แท่นพิธีของอาจารย์เลย
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
นะคะ
ถ้าคอมเมนต์พิธีพิธีกรชายแกโดนแน่ พี่หมี
ไม่ใช่หนู
นะครับ
โอเค
ต้องถามว่าพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
ไม่ได้ยินกองเชียร์พร้อมไหมคะ
ได้
อ๋ออย่างนี้ค่ะต้องอย่างนี้
ขอขออนุญาตแป๊บเดียวขออนุญาตแป๊บเดียวไฟ follow ครับกรุณา เบรนไฟ follow ไปที่แถวที่เหลืองๆที่เป็นรูปสิงสิงอะไรอย่างนี้สักนิดนึงนะครับตรงนั้นบุคคลหนาแน่นมากเลยนะครับตอนนี้กำลังซุ่มกันอยู่ตรงนั้นนะครับใครต่อแถวอยู่นะครับวันนี้เอาให้อายกันเลยทีเดียว
อย่าลืมว่าพิธีกรอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
ถ้ากลุ่มไหนนะคะมีอะไรมาเส้น เราพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ
เออดอกไม้มีหรือยังครับอย่าลืมนะครับข้างหน้านะครับดอกไม้ขายอยู่ข้างหน้านะครับเราตัดสินการแสดงนะครับจากดอกไม้นะครับใครได้มากสุดชนะไปเลยนะครับรับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทไปเลยนะครับเอาไปกินกันตั้ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
สี่ห้า หน่วยงานนะครับสำหรับการแสดงชุดแรกนะครับชุดแรกนะครับ
อืม ชุดแรกกลุ่มที่หนึ่ง
จาก คณะบริหารธุรกิจนะครับ
สำนักบัญชีและการเงิน
บัญชีการเงินสำนักบริหารทรัพย์สินและผลประโยชน์นะครับและงานศึกษาและพัฒนาโครงการพิเศษนะครับมาในชื่อชุดว่าม่วนหลายหลายขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
บริหารทรัพย์สิน ค่ะ บุญหลายหลาย
กรรมการครับ กรรมการครับทีมหน้านะครับ
Hello, students. How are you? Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Yeah.
You are listening to I love kamikaze dot com.
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเรื่องรู้แต่ฉันเป็นหญิงเลิศลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวในใจเริงร่า เป็นบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปถึงสวรรค์ ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ แล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา มันแน่นออก เอาไว้นานไปที่ใจถลอก มันแน่นออก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมองยังไงก็ยิ่งก็ชอบ เจ็บปวดสายเลยลงว่าต้องลุกมา ผู้คนสวยไม่โยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้ว อย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอจะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองถ้าแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีเธอรีบโทรมาทันที ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายปายโสดมันก็เป็นร้อยนิดเป็นร้อยนิดก็สองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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  ความโสดประมาณกระปิดกระปายกระปิดกระปายกระปิดกระปายปายโสดมันก็เป็นร้อยนิดเป็นร้อยนิดก็สองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเจอตัวแม่เต็มเต็มมา วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันและบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักพิมพ์กับส้มโอในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรจะตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจะจิ้มก็คือจิ้งจกส่วนส้มโอก็คือตุ๊กแกโตมาตุ๊กแกคือตุ๊กแกก็คือส้มโอส้มโอก็คือจิ้งจกส้มโอก็คือตุ๊กแกตุ๊กแก ก็ลูกตุ๊กแกก็คือส้มโอจะกินก็คือจิ้งจกส่วนส้มโอก็คือตุ๊กแกโตมาตุ๊กแกคือลูกตุ๊กแกก็คือส้มโอจะกินก็คือจิ้งจกส่วนส้มโอก็คือตุ๊กแกโตมาตุ๊กแกคือลูกตุ๊กแกก็คือส้มโอ
จบแล้วใช่ไหมครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดแรกด้วยครับ
คือกะใช้ให้ครบสิบนาทีเลยใช่ไหมคะ
สิบนาทียังไม่เท่าไหร่นี่พบอัลบั้มของเพลงลูกทุ่งไทยกันเลยทีเดียว
คุ้มค่าจริงไหมคะ
นะครับมากันทุกเพลงเลยครับเชิญมอบดอกกุหลาบได้เลยนะครับเชิญมอบเลย
อ่า อารับค่ะรับเก๋ไก๋
นะครับเชิญมอบดอกกุหลาบได้เลยนะครับ
มาได้อีกนะคะดอกกุหลาบมาได้อีก
มาได้อีกครับมาได้อีกครับมาตัดสินด้วยดอกกุหลาบนะครับคิดให้ดีๆนะครับหมื่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
เออ อ่ะวิววิววิวอ่า
รางวัลที่หนึ่งนะครับหมื่นหนึ่งเลยทีเดียวโอ้
ในระหว่างนี้นะคะ commentator นะคะ
มีแบงค์กันด้วยนะครับมีแบงค์ด้วยนะ
ได้เลยนะคะว่าจะเมนอะไร
โอ้โหนะครับเจ้าสำนักไหนก็ควักกันเลยนะครับควักกันออกมาอย่าให้น้อยหน้ากันนะครับอ่าควักเลยควักเลย
อ่า
อ่า
โอเคนะคะมีอีกไหมคะถ้าเกิดว่าใครหย่อนเอ่อมาให้ไม่ทันนะคะหย่อนมากล่องข้างหน้าก็ได้นะคะมีเรามีกล่องให้แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะเราไม่โกงหยิบมาใส่ได้เลยถ้าใส่ไม่ทันนะคะ
นะครับ อ่า
โอเค
นะครับ
พูดคุยกันนิดนึงใช้เวลาซ้อมนานไหมคะโอ้หายใจให้หายใจสามทีหนึ่งสองสามตอบค่ะ
อ่า ยัง
ไม่นานนะคะ
ใช้เวลาซ้อมนานไหมครับ
เออ
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวัน
เจ็ดวันเก
เท่ากับการสวดอภิธรรมเลย
๋
ไม่ทำไมต้องซ้อมเจ็ดวันไม่เข้าใจนะครับเอออ่ะ
ขึ้นเมนได้เลย เออ
จะให้กันอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคโอเค
นะคะโอเคในเราไปที่ commentator เลยดีกว่า
อ่ะขอเชิญ commentator ท่านแรกครับลุงชิดชัยภูมิครับเชิญก่อนเลยครับ
อาจารย์ช่วยคอมเมนต์โดยอธิบายบนทฤษฎีกระบวนการการเรียนการสอนค่ะ
อืม
โดยผ่านกระบวนการทางวิจัย
เอออ่ะ หาหู
ที่
วุ่นวายเกิน
ที่พูดไม่ออกนะเพราะว่าหัวใจมันยังเต้นแรงอยู่
อ๋อหัวใจอาจารย์เต้นแรงอยู่ครับ ambulance ครับ
ตอนตอนที่ตอนที่เตะปี๊บเนี่ย
อ๋อเตะปี๊บ
อะไร
ตอนที่
พูดถึงตอนเตะปี๊บ
ตอนที่เตะปี๊บเนี่ย ลุงชิดยังไม่เหนื่อยเท่ากับดูรายการชุดนี้เลย
เลยครับ
คือเหนื่อยแทนใช่ไหมคะ
เพราะว่าเพราะว่าหัวใจมันเต้นไม่หยุดเลย
อ๋อ
ไม่ต้องพูดเรื่องความพร้อมเพรียงนะครับสรุปว่าสุดยอดมืออาชีพ
ครับ
วันนี้เพิ่งเห็นมืออาชีพจริงๆนะครับวันนี้มืออาชีพจริงๆสุดยอดสุดยอด
อ่า สุดยอ
ครับขอบคุณลุงชิดมากครับ
ด เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ท่านต่อไปครับจันหลีครับ
อาจารย์หลีค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่านะคะตอนนี้หนุ่มๆคงอยากจะไปติดต่อฝ่ายบัญชีมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
บัญชียุคนี้นี่นะคะ
ต้องบอกว่าบัญชีไม่ได้มีแต่พี่ทิพย์คนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่นะคะ
พี่เล็กอย่าสร้างศัตรู
จะไม่ได้สร้าง
ทั้งสวยนะคะทั้งเก่งนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าบทพิสูจน์เนี่ยนะคะว่ามันมันขนาดไหนนะดิฉันนั่งตรงนี้เนี่ยต้องคอยซับน้ำลายป๋าพิชิตนะคะ
อ๋อ
น้ำลายนี่ยืดเต็มพื้นหมดแล้วนะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวต้องต้องรบกวนนะคะ มาช่วยกันซับหน่อยนะคะ
เห็นอาจารย์
นี่ขนาดชุดแรกนะคะชุดแรก
นี่นะคะ
นะคะ ก็ต้องบอกว่าอย่างที่ป๋าพิชิตเราบอกนะคะบอกว่ามืออาชีพจริงๆ
ค่ะ
แล้วที่ประทับใจมากก็คือลีลานะคะ หลายเมดเล่ที่รวมกันเนี่ยถือว่าใช้พลังเยอะมาก แต่ว่าน้องๆนี่สุดยอดนะคะอ่ะเอาใจของทุกคนไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับคุณชลีครับขอเชิญอาจารย์คณาเทพครับ
ค่ะ
ครับของผมนะครับบอกเลยว่าพลิ้วมากนะครับ แล้วก็เหมือนกับเอาเพลงอ่ะติด top chart ลูกทุ่งไปครึ่งชาร์ตแล้วครับ
โอ้
ค่ะ
หนักใจแทนทีมอื่นมากนะครับ
เออ
นี
แต่ผมชอบ costume
่
costume เป็นยังไงครับเป็นยังไงเป็นยังไง
เขาสุ่มยังไงคะ
ผมขอน้องก๊อตหันหลังสิ
ก๊อตหาหลังแกง
ประเด็นคือจีสติงสีแดงอ่ะเข้ากับชุดมาก
บัตรสีมาก
เห็นเหรอคะ
จริงๆ
ไม่ค่ะคือตอนนี้กระดุมน้องจะแตกแล้วค่ะตอนนี้
ใช่ บอกว่า
เออ
ข้างล่างก็จะแตกแล้วค่ะ
ดูแล้วเนี่ยนอกจาก ชื่นชอบแล้วนะครับ
อ่าจะสวัสดีครับ
ยังสงสารด้วยสงสารชุดน้องก๊อตหาได้ยังไงครบขนาดนี้นะครับตบมือให้แล้ว
เออ
เออ
กันนะครับ ชอบมากนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ commentator ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
แล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกท่านด้วยวันนี้นะคะ
ครับ ครับขอเสียงปรบมือให้การแสดงชุดแรกด้วยคร
เดี๋ยวลงไปข้างเวทีเนาะ
ับ อ๋อพยายาม
แล้วก็รับรับเอ่อ
เก็บชุดของตัวเองลงไปด้วยนะครับเนื่องจากเดี๋ยว
ให้หมดนะคะ
ชุดอื่นเอามาใช้ต่อนะครับ
โอเค แล้วก็ในการแสดงชุดสองก็
นะ commentator ของเราก็ปากร้ายใช้ได้นะ
ขอร้ายกว่านี้นะคะต่อไป
เออ แต่จะบอกว่าห้ามอย่างเดียวคือห้ามคอมเมนต์กรรมการอ่าห้ามคอมเมนต์พิธีกรนะครับ
ถ้าคนนี้พิธีกรนะคะไม่ได้
ถึงแม้เราจะใส่ชุดปลาหมอกับปลาสลิดมาก็ตาม
คุณพี่ ตอนนี้คุณพี่กำลังทำร้ายหนู
ทำไมอ่ะ
คุณพี่จิกหนูไม่ได้นะโอเค